สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ EXP episode ที่ สี่สิบสี่ และเกมที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Carto ซึ่งผมตั้งใจว่าจะทำออกมาเป็น สอง part ครับ part แรกจะเป็นฉากเริ่มต้นแล้วก็รายละเอียดของ gameplay ทั้งหมดครับ และการผจญภัยของ Carto จะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูพร้อมๆกันเลยฮะ ในฉากเปิดเรื่องเราจะเห็นว่ามันมีเรือเหาะลำหนึ่งที่บินอยู่เหนือน่านฟ้านะครับ ภายในก็จะมีเด็กน้อย Carto กับคุณย่าของเธอ จากนั้นคุณย่าก็จะเอาแผนที่วิเศษมาให้เราได้ดูนะครับ Carto เห็นแบบนั้นก็เลยนึกสงสัยจึงเอาแผนที่อันนึงออกมา ปรากฏว่าเกาะด้านล่างเนี่ยมันดันแยกออกไปในที่สุด นัยยะของสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระดาษจะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของภูมิประเทศที่อยู่ด้านล่างนั่นเอง จากนั้นเวลาได้ผ่านไปเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน Carto ที่ยังค้างคาใจกับกระดาษแผนที่อันนี้ เธอกลับไปที่โต๊ะตัวเดิมแล้วก็ได้ทดลองเอากระดาษที่มีสายฟ้ามาจับคู่กับเรือเหาะที่เธอกำลังโดยสารอยู่ ทำให้สายฟ้านั้นฟาดลงมาที่เรือเหาะลำดังกล่าว กระดาษแผนที่กระจัดกระจายลงบนพื้นดินด้านล่างไปทั่ว ในขณะเดียวกันเด็กน้อยก็ร่วงลงสู่พื้นดินด้วยเช่นกัน และนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดครับ เราจะเข้าสู่เกาะอันแรกกันเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการเริ่มต้นเรียนรู้ระบบพื้นฐานในการเล่นเกม Carto อีกด้วย สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือลองสำรวจบริเวณเกาะกันก่อนนะครับ ซึ่งด้านบนจะมีแผนที่อันนึงวางเอาไว้ ต้องบอกว่าในหน้าจอแผนที่นั้นค่อนข้างสำคัญต่อการเล่นเกมนี้มากๆเลยครับ เพราะว่า skill พิเศษของ Carto ก็คือเธอสามารถเอากระดาษที่ได้มาเนี่ยนะครับ ประกอบกลับเป็นแผนที่ในรูปร่างต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็จะได้รับอิสระในการเล่นใน part นี้ค่อนข้างเยอะ แน่นอนว่าการประกบจิ๊กซอว์เหล่านี้ก็จะส่งผลต่อแผนที่ที่เราต้องเดินทางบนเกาะอีกด้วย อธิบายเป็นคำพูดตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นภาพ เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆก็จะเข้าใจระบบเกมนี้ได้อย่างไม่ยากนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้เอาจิ๊กซอว์อันนึงมาประกบที่ด้านบนนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปสำรวจบนเกาะที่เพิ่มเข้ามา เราก็จะได้ชิ้นส่วนของแผนที่เพิ่มมาหนึ่งอัน ขั้นต่อไปก็จะเป็นโจทย์ของผู้เล่นแล้วว่าจะเอาจิ๊กซอว์อันนี้ไปต่อส่วนไหนของแผนที่ดี โดยผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนออกมาเป็นรูปร่างประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยตามที่ต้องการแล้วเราก็จะมาสำรวจพื้นที่ที่เพิ่มเข้ามา ปรากฏว่าเราจะได้เจอกับตัวละครหนึ่งคนคุณผู้ชมครับ เขาจะเป็นชาวเผ่าที่อยู่ประจำบนเกาะนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก เมื่อเข้าไปคุยเราจะได้ข้อมูลสำคัญหลักๆอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของตัวละครคนหนึ่งบนเกาะที่มีชื่อว่าเชียร์แนน และวันเกิดครบรอบในคราวนี้จะมีผลต่อประเพณีบางอย่างของคนบนเกาะด้วย แต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องรอดูกันครับ ต่อไปเมื่อกี้เราได้แผนที่มาเพิ่มหนึ่งอัน เราก็จะเอาจิ๊กซอว์อันนี้มาต่อเพิ่มให้ตรงกับลักษณะของพื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้านะครับ ความน่าสนใจของจิ๊กซอว์อันดังกล่าวก็คือมันมีบ้านอยู่ตรงกลางด้วยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปสำรวจดูว่าจะได้เจอกับอะไรอีกบ้าง ด้านบนมีชิ้นส่วนแผนที่เพิ่มมาได้อีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็จะมีตัวละครอีกสองคนที่เพิ่มเข้ามาผมได้แวะไปคุยกับเจ้าเด็กน้อยคนนี้ก่อนนะครับซึ่งข้อมูลที่เขาให้มานั้นค่อนข้างสำคัญเจ้าเด็กน้อยนั้นบอกว่าแม่ของเธอได้เล่าให้ฟังว่าเด็กบนเกาะทุกคนที่อยู่ในเผ่าแห่งนี้นะครับเมื่ออายุครบสิบห้าปีตามธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมนะพวกเขาจะต้องออกเรือไปยังเกาะแห่งใหม่และเมื่อไหร่ก็ตามที่ล่องทะเลไปจนเจอแผ่นดินพวกเขาจะต้องตั้งรกรากที่นั่นและห้ามกลับมาที่เกาะของพ่อแม่เป็นครั้งที่สอง ฉะนั้นถ้าอ้างอิงตามข้อมูลจากตัวละครที่ได้ก่อนหน้านี้นั่นก็หมายความว่าเชียนันน่าจะอายุสิบห้าปีวันนี้พอดีนะครับและเธอก็จะต้องออกเรือในวันนี้อีกด้วย ต่อไปข้อมูลที่ได้จากผู้เป็นแม่คนนี้นะครับเธอได้บอกว่ายังมีครอบครัวอื่นๆที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะต้องค้นหาพวกเขากันต่อไปฮะ ทีนี้นอกจากการ action กับแผนที่แล้วในฉากมันก็จะมี object และก็ item ต่างๆที่เราสามารถเข้าไปสำรวจเพื่อดูรายละเอียดของมันได้แน่นอนว่าฟังก์ชันสำรวจจะเกี่ยวข้องกับการผ่านด่านแก้ puzzle ในช่วงหลังๆอีกด้วยครับ เอาละครับทีนี้เรามาต่อจิ๊กซอว์อีกอันนึงกันต่อครับสังเกตว่าจิ๊กซอว์นี้จะมีลักษณะของผืนป่าแทรกเข้ามาด้วย เข้าไปสำรวจดูก็จะมีแผนที่เพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจะเป็นการหาแผนที่มาต่อเติมไปเรื่อยๆนะ เอาละครับมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของ gameplay แล้วละครับที่เราจะต้องฟังให้ดีว่าตัวละครคนนี้นั้นต้องการอะไร เรานะครับมาถึงประโยคสำคัญแล้วครับเขาบอกว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่ที่ฝั่งตะวันออกของ Grassland ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากแผนที่ตรงนี้ไม่ใช่ฝั่งตะวันออกคุณผู้ชมครับเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนแผนที่ตรงนี้ใหม่อีกครั้งเพื่อให้ลุงแกเนี่ยได้ไปอยู่ฝั่งตะวันออกของเกาะแห่งนี้ในที่สุดแล้วมาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับ ทันใดนั้นเองบ้านก็ปรากฏขึ้นตามที่ลุงแกบอกจริงๆ จากนั้นเราก็เข้าไปสำรวจดูมีชิ้นส่วนแผนที่เพิ่มเข้ามา รวมทั้งตัวละครอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ คนนี้น่าจะเป็นภรรยาของลุงแกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองเข้าไปคุยกันดูฮะ ผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของลุงแกจริงๆ ซึ่งการได้พูดคุยกับเธอก็เป็นการตอกย้ำประเพณีของคนบนเกาะนะครับ เกี่ยวกับเด็กอายุ สิบห้า ปีที่จะต้องล่องเรือออกไป คราวนี้เราลองมาดูแผนที่ที่เพิ่งได้มาอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ลักษณะก็จะเป็นส่วนผสมของทุ่งหญ้าและก็ป่าอยู่ในแผนที่อันเดียวกัน คราวนี้เมื่อต่อเข้าไปแล้วนะครับ ลองเข้าไปสำรวจดูเราก็จะได้เจอกับเด็กน้อยที่มาวิ่งเล่นตรงนี้เข้าซะแล้ว เขาถามว่าเรากำลังตามหาเชียนันอยู่หรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยต้องบอกว่าบ้านของเธออยู่ในป่าที่ใหญ่กว่านี้ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องหาแผนที่เพิ่มนะครับ ซึ่งชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์อีกสองอันก็อยู่ที่นกสองตัวที่เพิ่งบินมาเกาะตรงนี้นี่เอง นัยยะของข้อความที่เด็กน้อยบอกกับเราก็คือ the biggest forest ดังนั้นเราจะต้องเอาจิ๊กซอว์ที่เป็นป่ามาประกบกันให้เป็นป่าที่ใหญ่ที่สุดเพื่อที่จะตามหาเชียร์นันครับ ก็อย่างที่เห็นว่าถ้าเราทำตามเงื่อนไขได้ถูกต้องทั้งหมด puzzle ที่เป็นปริศนาจิ๊กซอว์จะถูกเฉลยออกมาและมันก็คือบ้านของครอบครัวเชียร์นันนั่นเอง ประเด็นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าพ่อนั้นกำลังหัวเสียส่วนแม่ก็เหนื่อยใจเต็มทีเหตุผลก็เพราะว่าเชียร์นั้นนั้นไม่ต้องการทำตามประเพณีดั้งเดิมคือเธอไม่ใช่ว่าจะไม่ไปจากเกาะนี้นะคุณผู้ชมครับแต่เด็กสาวนั้นบอกว่าถ้าเธอเจอเกาะที่เป็นเป้าหมายแล้วยังไงยังไงเธอก็จะย้อนกลับมาหาครอบครัวและก็เพื่อนๆของเธอที่เกาะแห่งนี้อย่างแน่นอน ฉะนั้นคำพูดดังกล่าวก็เลยทำให้พ่อกับแม่ไม่สบายใจนะครับเนื่องจากมันเป็นการไม่ทำตามครรลองคลองธรรมที่เคยทำมาตลอดของเผ่าแห่งนี้นั่นเองส่งผลนำไปสู่ภารกิจของเรานะครับที่พ่อกับแม่ฝากว่าให้เราเนี่ยช่วยไปคุยกับเชียร์นานให้หน่อยทีนี้ในฝั่งของ gameplay ก็คือเราจะออกจากบ้านไม่ได้จนกว่าจะหาชิ้นส่วนแผนที่เจอซะก่อนนะครับวิธีการก็ง่ายๆก็คือให้คุณผู้ชมสำรวจ item ทุกอย่างที่มีในห้องห้องนี้ก็จะหาเจอจนได้ในที่สุด จากนั้นเบาะแสต่อไปจะได้จากพ่อกับแม่ที่บอกว่าณตอนนี้เชียร์นันน่าจะไปบริเวณทะเลสาบกลางเกาะซึ่งถ้าเราเอาจิ๊กซอว์ที่ได้มาประกบก็จะได้ทะเลสาบออกมาแบบนี้ครับ เมื่อประกบจิ๊กซอว์แผนที่ถูกต้องนะครับตัวละครก็จะปรากฏตัวขึ้นแล้วก็จะแวะไปพูดคุยกับเธอฮะ บทสนทนาทำให้เราได้เข้าใจความรู้สึกของเด็กสาวว่าเธอนั้นไม่อยากทิ้งครอบครัวไปและถึงแม้เธอจะเข้าใจว่าประเพณีนี้ทำมาเนิ่นนานแต่มันก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงคนที่ต้องจากลาไปนั่นเองครับกระทั่งคาโต้ก็ได้มาพูดคุยแล้วก็ได้ฟังเธอระบายออกมามันก็ทำให้เชียร์นันนั้นรู้สึกสบายใจขึ้นอีกทั้งเธอก็ได้ชวนเราให้ออกเรือไปด้วยกันคาโต้ก็ตอบรับปากโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะครับแต่ถ้าว่าก่อนไปเชียร์นันได้ขอให้เราทำอะไรให้หนึ่งอย่างเธอบอกว่าเธออยากให้ดินแดนบ้านเกิดนั้นอยู่ติดตัวเธอเอาไว้ตลอดเวลาเธอก็เลยขอให้เราเก็บดินจากเกาะแห่งนี้ใส่ถุงอันนี้เอาไว้นะครับและนั่นก็จะเป็นภารกิจต่อไปของเรานั่นเอง ยังไงก็ตามสถานที่ในการเก็บดินดังกล่าวมันก็จะเป็นพื้นที่เฉพาะครับซึ่งเชียร์นันก็ได้บอกคำใบ้เอาไว้ว่ามันคือตำแหน่งที่ชายทะเลทุ่งหญ้าและก็ป่ามาชนกันในแผนที่อันเดียวกันทีนี้เราก็ต้องลองเปิดดูนะครับซึ่งถ้าสังเกตดีๆมันก็คือพิกัดตรงที่ผม marker เอาไว้ตรงนี้นี่เอง เมื่อได้ตำแหน่งเป้าหมายแล้วเราก็จะออกเดินหน้าไปยังพิกัดตรงนั้นในทันทีครับโดยผมขออนุญาตเฉลยเลยก็แล้วกันนะครับว่ามันคือกองดินกองนี้นั่นเอง เอาละครับมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าลักษณะ puzzle ของเกมนี้นอกจากจะเป็นการต่อจิ๊กซอว์แล้วเรายังต้องใช้การสังเกตในแผนที่ช่วยด้วยนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมต้องเล่นเกมนี้นานๆแล้วก็ต้องเล่นบ่อยๆยาวๆแล้วล่ะก็จะขาดตัวช่วยอย่าง Ophtus ไปไม่ได้เลยเลยครับ Ophtus แว่นที่ผลิตมาเพื่อเกมเมอร์ด้วยคุณสมบัติที่ทำให้ใส่สบายลดอาการปวดตาเมื่อต้องดูหน้าจอนานๆอีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางแล้วก็เบาที่สุดในโลกแต่แฝงมาด้วยความทนทานที่สามารถตกไม่แตกทับไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลและก็สั่งซื้อได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยใช้ Code เดอะมูฟ ก็จะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทอีกด้วยนะครับ เอาละครับหลังจากนั้นเมื่อเราเก็บดินมาให้กับเชียร์นันไปที่เรียบร้อยแล้วเธอจะให้แผนที่ชิ้นสุดท้ายมากับเราครับมันเป็นพิกัดที่เรือจะมาจอดรับเราบริเวณท่าเรือทางเหนือของเกาะดังนั้นการจบภารกิจในด่านแรกก็คือการเอาจิ๊กซอว์ท่าเรือมาแปะบริเวณด้านบนก็เป็นอันว่าภารกิจทั้งหมดเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วล่ะครับที่เหลือเราก็แค่ไปเจอทุกคนที่บริเวณดังกล่าวเรื่องราวและ gameplay ทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับสุดท้ายก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบวิดีโอของเรานะยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof ที่ลงทุกวันนะส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ